ดแล้ว กระถางต้นไม้พังหมดเลยนี่ตรงนี้ ไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะเนี่ย สำหรับเก็บของแม่นะเนี่ย ที่เก็บกระถางต้นไม้นะลูก แม่เล่นทำไมลูกหืม จะให้สมบัติดีไหมเนี่ยฮะ เด็กพวกนี้ดื้อไหมเนี่ย ถ้าไม่ดื้อก็จะยกสมบัติให้อยู่นะเนี่ย บุญรอดเอาไหม บ้านพร้อมนี่เอาไหมลูก นี่ก้อนโต เป็นสมบัติพวกหนูเอาไหม เอาไหมคะ อิ่มแล้วก็มานอนเล่นสบายจ้าลูก มีความสุขจริงๆเด็กบ้านนี้ เนี่ยพี่หลงก็เหมือนกัน แดดแดดไม่ร้อนเลย จะเป็นฝรั่งแมวเหรอลูกแมวฝรั่ง เขาเรียกว่าแมวฝรั่งเหรอ ตากแดดกัน สวัสดีครับเลยแล้ว ขอบคุณที่รับชมเด็กๆของแม่